สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาเลาะอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาเลาะเบิ่งทะเลจ้ามื้อนี้ อัน เมืองเพิ่นเปิดให้นั่งเตียงผ้าใบได้หรือเมื่อวานมื้อก่อน มาเลาะเบิ่งว่ามื้อนี้สิมี ลูกค้ามีนักท่องเที่ยวบ่เงียบบ่ ปกตินี่ บ่ได้อยู่ลักษณะนี้เด้จ้าถนนเลียบชายหาด แตกสวดสวดอยู่เด้ปกติ คึกคักคึกคักเบิ่งดูเดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้นั่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นน้องแต่เปิดได้2-3มื้อ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ บ่ได้กล้ามานั่งปานใด ยังโล่งๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
Do you understand?
ยังเงียบอยู่จ้ะ บ่ทันได้คึกคืนปานใด
Can you see the sea, Jasmine? We can't take you because of COVID, you know.
นี่นั่นซอย7จ้ะ ซอย7หาดซอย7ซอย8นักท่องเที่ยวก็มีแหน่อยู่ตัวซอย7ซอย8นี่ไหม นั่งเดี๋ยวมานั่งกันละจ้ะ เพิ่นก็มานั่งพักผ่อนเนาะ หน้าสถานีตำรวจ ซอย8ซอย8มีลูกค้าจักหน่อยอยู่ซั่น เพิ่นให้นั่นจอดรถข้างทางฝั่งทางอัน ทะเลนะจ๊ะเนาะบัดนี้มันก็เลยเป็นบังจั่งใด มีนักท่องเที่ยว เป็นหย่อมเป็นแยมเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ทันได้อันนั้นปานใด บ่ได้กล้ามากันปานใด มาห้างใหม่ค่ะ ใหม่ช้อปปิ้งมอลล์
Royal Garden.
มาเลาะเบิ่งกันนะพี่น้อง บ่ได้กล้าไปนั่งปานใดดอกจ้ะ ให้มันส่างมันซากว่านี้ก่อน ขี่รถเลาะขี่รถล่องพอให้มันเซาปวดหัว ป้ายพัทยาเห็นบ่จ้ะพี่น้อง หน้าวอล์กกิ้งจ้ะ วอล์กกิ้ง เขาเจ้าเปิดไปบุนี่วอล์กกิ้งก็ได้เนาะ นุชก็บ่เคยออกมายามมื้อแลงยามมื้อคืนจักเทื่อ <laughs> นี่วอล์กกิ้งสตรีทจ้ะ นี่พญาไทเนาะจ้ะเนาะ พญาไท นี่ก็โง่โง่เมียบ้านแล้วพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ